ความจริงใจของอันผู้สาวลาวนี่บ่มีดอก
ประเด็นก็คือสาวลาวถูกบ่าวไทยหลอก <chuckles>
หลอกญ้อนอย่างเดียวเฮามาฮู้กันพี่น้อง เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาเอิ้นว่าความรักสองฝั่งโขงพี่น้อง
แม่น เพราะเอื้อยเพิ่นก็จนไห้ได้ เอื้อยเพิ่นก็ฮักหั้นน่ะ
อือฮึ
ฮักกันบ่าวไทยหั้นน่ะ แม่น
ความรู้สึกของญาติพี่น้องของชาวลาวหั้นแบบ
แม่น บ่อยากให้เอาแล้ว
รู้สึกว่าบ่โอเคแล้วหรือว่า
บางเทื่อมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วทุกคนก็ไปตัดสินซื่อๆหั้นน่ะว่าสาวลาวเห็นแก่เงินน่ะหน้าเงินน่ะซี้นะมักแต่มักได้บ่อยากได้แต่เงินบ่ซี้หั้นน่ะ
อือฮึ เออ เพราะว่าอยากจะมาถามซาโซได้แหละว่าถ้าว่าซาโซก็ถูกหลอกนั้นจะเป็นแนวใดเดี๋ยว
เออหวังว่าอั่นบ่าวไทยจะบ่ได้หลอกสาวลาวแท้เด้อ <chuckles>
สบายดีทุกคน
สบายดีจ้าทุกคน
มื้อนี้ก็อยู่กับบ่าวพิมพ์กับซาโซพี่น้อง พักเรื่องการไปทัวร์อาหารก่อน
โดย
แต่มื้อนี้ก็อยู่กับอาหารคือเก่านะทุกคน
กินข้าวสวยคือเก่า
มื้อนี้ก็
จั่งใดมื้อนี้ประเด็น
ประเด็นมื้อนี้ก็เราไปเจอเรื่องที่ว่าถูกหลอกกันนี่แหละพี่น้อง ก็คือว่าได้ลมกับสาวโซแล้วแหละ เราแบบอยากจะออกมาเว้าเรื่องนี้พี่น้องว่า ผ่านมาเราก็เคยมาเว้ามาสาวโซเกี่ยวกับเรื่องหยังติ
แม่น เรื่องก่อนหน้านั้นแม่นผู้บ่าวที่ว่าถูกหลอกก็คือบ่าวไทย
บ่าวไทยถูกหลอก
แม่น
ถูกสาวลาวหลอกเนาะ
ถูกสาวลาวหลอก แต่สุดนี้ประเด็นก็คือสาวลาวถูกบ่าวไทยหลอก <chuckles>
หลอกญ้อนอย่างเดียวเฮามาฮู้กันพี่น้อง ก่อนจะไปรับชมคลิปก็ฝากกดติดตามเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาแล้วก็ที่สำคัญพี่น้องเบิ่งโฆษณาอย่ากดข้ามโฆษณาเด้อเบิ่งโฆษณาให้เฮาได้เพื่อเป็นการสนับสนุนบ่าวพิมพ์กับสาวโซในการเฮ็ดคลิปดีๆให้ทุกคนได้เบิ่งกันพี่น้อง
แม่น
ซึ่งว่ามื้อนี้เฮาก็จะออกมาเว้าในมุมของเฮาแม่นบ่สาวโซ
แม่นๆ
อือฮึ
เพราะว่าช่วงนี้มันกำลังเป็นกระแสนะจ๊ะกระแสดัง
อือฮึ
เราก็ได้เข้าไปเบิ่งคลิปหมดแล้วประมาณ3คลิปที่เราเข้าไปเบิ่งเพิ่นหั้นที่ว่าทวิตก็เพิ่นก็นัดเจอกันก่อนได้ขนาดว่าเคสนี้แม่นนัดเจอกันก่อนแล้ว
อา อา อือฮึเจอกันใน
ตามซะโซไปเบิ่งแม่นลมกันได้ประมาณเดือนหนึ่ง
แม่นๆๆ
เพิ่นลมกันได้ประมาณเดือนหนึ่งเพิ่นก็มานัดเจอผู้บ่าวทางฝั่งไทยหั้นน่ะ
นัด เจอ ผู้บ่าวไทยข้ามมาหาเลยแหละ
แม่นเข้ามาหาสาวอะ
ตามที่ เพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนที่ว่าอายุก็ประมาณจัก30นี่ติขึ้นเนาะตามเบิ่งเนาะ
30ปลาย 34 34 36นี่แหละซะโซไปประมาณแล้วผู้บ่าวเพิ่นประมาณ
30 ปลายปี 45
แม่นๆ
45นะหรือว่าก็เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเขาเอิ้นว่าความรักสองฝั่งโขงพี่น้อง
แม่น
หนุ่มไทยนั่นก็อยู่จังหวัดอุดรเนาะ
แม่นๆ
เพิ่นก็ได้ข้ามมาหาสาวลาวที่ว่าได้ลมกันผ่านมือถือผ่าน Social Media นี่แหละประมาณเดือนหนึ่งแล้วก็ข้ามมาหาสาวลาวอยู่ที่ลาว
นัดเจอกัน
ซึ่งว่ามื้อนี้ก็ก่อนจะไปเข้าเรื่องแบบละเอียดหรือว่าไปเว้าเรื่องนี้ละเอียดก็ในความรู้สึกของเราสองคนนะทุกคนที่ว่าต้องได้เว้าก็คือว่าอยากให้คนได้เบิ่งได้ฟังอีกตึมมุมหนึ่งโดยเฉพาะก็จะให้สาวโซเป็นคนเว้าเพราะว่าสาวโซก็เป็นสาวลาวนี่พี่น้องเพราะว่าอยากจะมาถามสาวโซได้แหละว่าถ้าว่าสาวโซก็ถูกหลอกนั้นจะเป็นแนวใดเดี๋ยวบ่าวพิมพ์จะขอถาม
อ๋อ <chuckles>
ก่อนอื่นเดี๋ยวเราขอกินตำส้มไปนำพี่น้องแล้วก็จะลมกันไปนำเด้อเป็นคลิปแบบสบายๆก็แล้วกันคลิปนี้เนาะนี่ก็เป็นการกินตำส้มหลวงพระบางพี่น้องนี่ตำส้มหลวงพระบางเส้นใหญ่ๆเลย อื้อฮือบรรยากาศมื้อนี้ก็อยู่ริมแม่น้ำคือเก่าพี่น้องเนาะว่าหลักๆก็คือ สิ่งที่ว่าผู้สาวลาวถูกหลอกคนนั้นก็เป็นสิ่งที่เฮ็ดให้แบบค่อนข้างจะฝังใจไปดนเลยแม่นบ่สาวโส
แม่น เพราะว่าถ้าจะซอได้ไปเบิ่งคลิปมันน่ะเนาะ
อือฮึ
แบบอันสาวอันเอื้อยเพิ่นหั้นน่ะเนาะก็ฮักแท้เดะทุกคน
แม่น
ตามเบิ่งหั้นน่ะ ขนาดว่าเพิ่นว่าเพิ่นบ่มีหยังก็บ่เป็นหยังหั้นน่ะเพิ่นบ่ได้เว้าเรื่องเงินเรื่องคำหยังจักหน่อยหั้นน่ะ
เว้าเรื่องความจริงใจความรัก
แม่นๆแต่ว่าผู้บ่าวซะว่ามาตั๋วจนว่า แต่ว่าเพิ่นก็ยังให้โอกาสอยู่ว่าซั่นเพิ่นว่ายัง 50-50เพิ่นยังให้โอกาสอยู่ว่า
<chuckles>
ถ้าว่าบ่าวไทยมันยังกลับมาเพิ่นก็ยังว่าสิเอาอยู่ถ้าว่าให้มาเฮ็ดได้เพราะว่าแค่เพิ่นนัดผู้ใหญ่หมดแล้วเดะ
แม่น
นัดผู้ใหญ่นัดพี่นัดน้องแม่นแม่นๆค่าดองประมาณ20,000บ่เพิ่นว่า
เว้าเรื่องงานแต่ง <chuckles>
ถ้าคำ2สลึงถ้าเพิ่นหามาให้ได้เพิ่นก็ยังจะฮักกันอยู่ว่าซั้น
อืม
ตามที่เจ้าโซเข้าไปเบิ่งเนาะพอเอื้อยเพิ่นก็จนไห้ได้
ให้
เห็นคนไปเบิ่งเพิ่นก็จนไห้เพราะเอื้อยเพิ่นก็ยังเอื้อยเพิ่นก็ฮักหั้นน่ะ
อือฮึ
ฮักกันบ่าวไทยหั้นน่ะ
เพราะว่าเว้าง่ายๆก็คือเห็นยูทูบเบอร์หลายช่องเลยที่ว่าไปสัมภาษณ์อันน่ะเอื้อยคนนั้นนะเพราะว่าลาวก็น่าจะเฮ็ดเวียกเกี่ยวกับการตัดหยิบเพราะว่าอยู่ในร้านตัดหยิบแม่น
แม่นๆ อันนี้ขายเครื่องย่อยตาม
แล้วถูกหลอกก็คือแบบถูกหนุ่มคนนั้นหั้นเอาสายคอทองคำ
เอาแม่นสร้อยคอ
อือฮึสร้อยคอทองคำมามอบให้นะทุกคนแต่ว่าหลายคนก็อาจจะได้เห็นคลิปแล้วแหละ
แม่น
ว่าพิมพ์กับซาโซไปเห็นก็โอ้โฮแบบทำอิฐเราก็บ่คิดดอกว่าสิแม่นเนาะ
แต่ แม่นบ่อันเอื้อยเพิ่นว่าถามว่าบ่ว่าบ่แม่นของแท้ก็บ่เป็นหยังมันก็รับได้เพิ่นว่าที่แต่ว่านี่ไปเว้าว่าในเชิงว่าแบบเป็นของแท้หั้นน่ะแต่เพิ่นว่าเพิ่นก็มีของแทนใจก็แบบมีสายแขนมีแหวนเพิ่นก็ว่าบ่แม่นของแท้เพิ่นก็รับได้บ่เป็นหยังก็เพียงแต่ว่าเราบอกซะบ่ตั๋ว
อืมๆ อืม อือฮึ
ถ้าว่าบ่แม่นแท้ก็บ่เป็นหยังหั้นน่ะเพราะว่าเพิ่นก็รับได้
อืม
แต่บังเอิญซะว่าไปตั๋วว่าเป็นของแท้จักอย่างนี่แหละ
อา
แล้วบัดนี้อ้ายเอื้อน้องก็เลยว่าคันแบบเว้ากล่อมหูเพิ่นตลอดซะเพิ่นก็บ่สบายใจเพิ่นก็เลยลองไปเทสเบิ่งเอาคำหั้นไป
ไปให้ร้านคำร้านขายทองกวดสอบมาเบิ่งว่าสุดท้ายแล้วคลิปที่ว่ากดสอบเขาก็จะเอาคำอะนะใส่คอน่ะเดี๋ยวซาโซกินไปพร้อมก็ได้เดี๋ยวผมจะเว้าก่อนเอาวิธีกวดของร้านทองนะเขาจะเอาคำเอาทองหั้นแหละบ้านเราคนลาวเขาเอิ้นคำพี่น้องเอาคำมันทองคำมันไปขูดใส่กับหินหยังจักอย่างนี่แหละเพื่อจะกดสอบว่าแม่นแท้หรือปลอมสุดท้ายออกมาว่าเป็นของปลอมเฮ็ดให้สาวลาวคนนั้นก็แบบช็อกไปเลยพี่น้องนะสตันไปเลย
แม่นๆ อืม แม่น
บ่คิดว่าแบบการลมกันครั้งนี้แบบที่มีผู้บ่าวไทยมาลมเป็นคนที่ว่าค่อนข้างจะอายุหลายกว่าตัวเองอะบ่คิดว่าสิเขาสิมาหลอกหั้นแหละ
แม่น
มาหลอกฮอดบ้านตัวเองหั้นนะแล้วก็เฮ็ดให้เราเสียความรู้สึกหยังต่างๆหลายคน
เพราะว่าที่จริงเอื้อยเพิ่นว่าก็มีผู้บ่าวหลายคนมาลมเพิ่นได้
<chuckles>
แต่เพิ่นก็บ่เอาหั้นน่ะเพิ่นก็เพิ่นมักผู้นั้นแล้วเพิ่นก็เลยว่าเคลียร์หมดทุกคนเพื่อจะมาเอาอ้ายเพิ่นหั้น
มักผู้นี้อืม อืม
แต่ว่าจะบังเอิญมาถูกหลอกนี่ใหม่ <chuckles> แต่ก็ยังติดตามอยู่เพิ่นว่า ถ้าอ้ายเพิ่นยังติดต่อมาอยู่ว่าซั่นเพิ่นก็ยังติดต่อลมกันอยู่แต่บ่รู้ว่าสิแนวใดต่อหั้นน่ะ
อือฮึ
ถ้าอ้ายเพิ่นยังว่า เอาค่าดองมาอีเฮ็ดดองแท้เพิ่นก็ยังอีฮักอยู่ว่าซั่นเพิ่นยังเอาอยู่เพราะว่า
อือ
เอื้อยเพิ่นก็ยังฮักอยู่ซั้นซะ
อืม
แต่เอื้อยเพิ่นรับบ่ได้ก็คือการตั๋วซื่อๆเพราะว่าเรื่องเงินเรื่องคำบ่มีก็บ่เป็นหยังเอื้อยเพิ่นเว้าหั้นน่ะเขาเพียงแต่ว่าบ่ให้ตั๋วบ่ให้หยังกันแล้วก็แล้วน่ะ เอื้อยฟัง เจ้าโสไปเบิ่งคลิปเอื้อยเพิ่นก็ดีต้นเพิ่นได้เพิ่นทั้งเว้าแล้วก็ทั้งไห้หั้นน่ะ
อืม
เพราะว่า แบบผู้บ่าวก็ได้มาหาก็มาหาอยู่เรือนเดะ เพิ่นอาจจะรู้สึกแบบเสียหน้าแล้วก็พวกพี่ๆน้องๆหั้นแหละเนาะทุกคน
เพราะว่า หลักๆหั้นก็คือความรู้สึก
คันเป็นสาวลาวเด้อแม่นๆ
ของญาติพี่น้องของชาวลาวหั้นแบบ
แม่น บ่อยากให้เอาแล้ว
รู้สึกว่าบ่โอเคแล้วหรือว่าเว้าง่ายก็คือบ่อยากให้เอาแล้วแหละเพราะว่าขนาดส่ำนี้ก็ยังแบบ
แม่นก็ยังตั๋ว
มาหลอกเราหั้นนะก็คือแบบชาวลาวคนนั้นเว้าว่า ถามหาค่าสินสอดหรือว่าค่าหยังก็ตามแต่ก็จะถือแบบบ่ายเบี่ยงตลอด คล้ายๆแบบว่า บ่มีบ่หรือว่าจั่งใดซี้นะตามความรู้สึกที่ว่าสาวลาวคนนั้นเว้าออกมาที่เขาได้ลมกับหนุ่มไทย
แบบ บ่มีก็เราบอกโดยตรงขนาดนี้นัดมื้อนั้นมื้อนี้นำเพิ่นแด่
แม่น แม่น
ตั้งแต่อ้ายเพิ่นมานั้นเอื้อยเพิ่นก็ว่าบ่ได้เอาเงินบ่ได้เอาหยังจักกีบเดะมีแต่เอื้อยเพิ่น ซื้อข้าวซื้อน้ำกินก็เป็นของเอื้อยเพิ่นหมดเดะ
อือฮึ
อันแบบเพิ่นว่าบ่ได้เว้าเอาเรื่องเงินเรื่องคำนำอ้ายเพิ่นจักหน่อยซั้นซะ
แนวมาอยู่นำแนว
แม่นเพราะว่าเพิ่นก็รักเดะเอื้อยเพิ่นก็รักแท้เดะ
อือฮึ
แต่ว่าถ้าเบิ่งต่อไปว่าสิเป็นจั่งใดต่อ
อือฮึ
ก็ยังลุ้นอยู่แต่ละคนก็ลุ้นนำเพิ่นอยู่ว่า หวังว่าอั่นบ่าวไทยจะบ่ได้หลอกสาวลาวแท้เด้อ <chuckles> เดี๋ยวนี้เพิ่นว่าเอื้อยเพิ่นว่าหลอกไปประมาณ50-50แล้วว่าซั่นเอื้อยเพิ่นเว้าหั้นน่ะ
แต่ตอนนี้น่าจะกลายแล้วแหละความรู้สึกอาจจะบ่คือเก่าแล้วตามเบิ่งเพราะว่า
แต่เอื้อยเพิ่นก็ยังเผื่อใจไว้อยู่ว่าซั่นถ้าว่าอ้ายเพิ่นยังมายังว่าเฮ็ดได้ตามที่เพิ่นได้สัญญาหยังกันหั้นแหละเพิ่นก็ยังว่าสิเอาอยู่
อือฮึ อือฮึ
แต่เราก็เลยว่าถ้าเบิ่งไปนำกันหั้นน่ะ
อืม
ตัวเนี้ยสาวโสก็เลยออกมาเว้าในมุมมองโซอาจเราเป็นผู้หญิงแด่หั้นน่ะอาจจะเสียใจนิดหนึ่งแล้วก็แบบเสียหน้า
แม่น
คล้ายๆแบบพ่อแม่เนี่ยอ้ายเอื้อน้องว่าก็ได้ไปเอิ้นนายบ้านผู้หลักผู้ใหญ่มาลมหมดในมื้อนั้นบ่มีแต่ว่าลมกันแต่สองคนหรือว่าลมกันแต่ภายในครอบครัวน่ะทุกคนนี่เอิ้นนายบ้านบ่เอิ้นแบบมีผู้ใหญ่หั้นน่ะผู้ใหญ่บ้านมารับรู้นำหมดทุกเรื่องหั้นน่ะเพราะอยากเฮ็ดให้มันถูกต้องหมดทุกอย่างซั้นซะเพิ่นก็เว้าตอนไปเบิ่งคลิปหั้นน่ะ
ผู้ใหญ่บ้าน อืมอันนี้ เว้าเรื่องสิเว้าเรื่องพิธีสิเข้างานแต่งในอนาคตแล้วหั้นนะ
แม่นๆแม่นๆแล้วอันแบบเอื้อยเพิ่นก็เลยมั่นใจว่าเราได้รักก็ต้องเอาแท้น่ะเราได้รักก็รักแท้น่ะเราจึงกล้ามาเนาะนี่กล้ามาแล้วก็แบบกล้าหาบอกเราเอิ้นผู้หลักผู้ใหญ่มาลมหั้นน่ะแล้วเอื้อยเพิ่นก็ได้บอกพี่บอกน้องแหละเพิ่นมาซั้นซะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายจะมาเกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นหั้นน่ะ
อืม
แต่ว่าบ่าวไทยจะมาหลอกแท้หรือบ่ก็ยัง
ก็เฮ็ดแล้ว
ถ้าลุ้นไปนำกันเบิ่งก่อนเพราะว่าฮะก็เว้าเดะตอนเพิ่นมันก็ลมกันเรื่องคลิปว่าถูกสาวลาวหลอกเพิ่นก็ย้านว่าย้านสาวลาวหลอกเดะเพิ่นเว้าหั้นน่ะ
อือฮึ
เออ
สุดท้ายแม่นลอกซ้ำถึกลอกสาวลาวซ้ำ
แม่น สุดท้ายสิบ่หลอกสาวลาวหรือบ่นี่
ถือว่า เรื่องนี้ก็มันถ้าว่าไปคิดไปย้อนไปเรื่องที่ว่าเราได้มาเว้าผ่านมาอันสาวลาวถูกหลอกเอ๊ยแม่นแล้วหนุ่มไทยถูกหลอกถูกสาวลาวหลอกก็
บ่าวลาว
มาตอนนี้ สาวลาวสิว่าถูกหลอกคืนมื้อนี้นะทุกคน
แม่น
แบบคล้ายๆกับเรื่องราวมันกลับไปกลับมาซึ่งว่ามีหลายคอมเมนต์นะที่ว่าบ่าวพิมพ์ได้เข้าไปอ่านมาทุกคน คอมเมนต์บางคนก็บอกว่า บอกแล้วว่า ความจริงใจของอันผู้สาวลาวนี่บ่มีดอกนะเขาเว้าแนวนี้
อืม
แต่ว่าอยากให้หลายๆคนคิดว่าในความคิดของสาวโสซะสาวโสคิดว่าแนวแบบเขาเว้าแบบนี้มีหลายคอมเมนต์ที่ว่าแบบ บ่ต้องไปฮักดอกสาวลาวแบบขี้ตั๋วมักเห็นแก่เงินถ้าบ่มีเงินเขาก็บ่เอาซี้นะ
ที่จริงก็เบิ่งกรณีนี้เป็นกรณีตัวอย่างเลยก็ได้ทุกคน สำหรับสาวโสเองเนาะที่ว่าคอมเมนต์ที่ว่าเขาเจ้าได้คอมเมนต์มาหลายๆว่าว่าสาวลาวนี่อาจจะเป็นแบบหลอกลวงบ่เห็นแก่เงินบ่ซี้นะแบบบ่ได้จริงใจว่ามีแต่ท่าแต่สิหลอกหั้นน่ะจริงมันก็บ่ได้หมดทุกคนดอกทุกคนคือกรณีก็เป็นกรณีตัวอย่างแล้วเพิ่นก็ฮักแท้หั้นน่ะ แบบว่านิสัยมันก็มีหมดดอกทุกคนที่ว่านิสัยแบบดีหรือบ่ดีหั้นน่ะก็ขึ้นนำแต่ละคนเองแม่น
อือฮึมันก็มีทั้ง ผู้หญิงผู้ชายนะ
สิว่ามาก็มีแต่บางเทื่อผู้ชายมาหลอกก็มีมาหลอกผู้หญิงก็มีหั้นน่ะเพราะว่าอีกอย่างบ่มีแต่ผู้หญิงหลอกผู้ชายดอกสมัยนี้น่ะผู้ชายอาจจะมาหลอกผู้หญิงคืนก็ได้ทุกคนแต่เราจะได้เบิ่งนำกันหลักๆก็คือว่าแหละต้องได้เบิ่งดีๆเบิ่งไปดนๆหั้นแหละทุกคน
อือฮึ มันต้องใช้เวลาความรัก
แม่น
แม่น
แท้ที่จริงของเอื้อยเพิ่นก็ประมาณเดือนหนึ่ง
อือฮึเดือนหนึ่งเพียงแต่ลมกันซื่อๆเดะ
แม่นลมกันก็
บ่ได้มาเจอกันเดะ
แม่นนี่ก็มาเจอกันครั้งแรกแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นเลย
อือฮึ
<chuckles> ที่ว่าบ่าวไทยนี่มาหลอกสาวลาวนี่นะ <chuckles> มันก็มีหมดที่ว่าสาวลาวมาหลอกบ่าวไทยอะบ่าวไทยมาหลอกสาวลาวนี่มันก็มีปนกันไปหมดทุกคน
อืม ง่ายๆซะก็คือ
ในสมัยนี้
มันก็คือ มีทั้งคนดีและคนบ่ดี
แม่นๆบ่อยากตัดสินแต่ว่าสาวลาวแบบบ่ดีแต่สาวลาวหลอกลวงบ่จั่งซี้นะบ่อยากให้ตัดสินแบบนั้นหั้นน่ะ
สมัยนี้ก็ แล้วก็สังเกตเห็นแล้วนะ ยูทูบหลายช่องเลยที่แบบเฮ็ดคอนเทนต์ <chuckles> เขาเอิ้นหยังเกาะคนไทยเขาเอิ้นคอมเมนต์ คอนเทนต์หาผัว
แม่น
ให้สาวลาว แต่ในความรู้สึกของบ่าวพิมพ์เด้ออันนี้ในความรู้สึกของบ่าวพิมพ์ก็แบบเห็นคอนเทนต์มันก็บ่โอเคนะทุกคน เนาะ มันก็แปลกว่า ก็นั่นแหละทุกคนกับสิ่งที่ว่า บ่าวพิมพ์กับสาวโสมาเว้าก็ เรื่องของอั่น สาวลาวถูกหลอกสุดแล้วก็เป็นหนุ่มไทยถูกหลอก
แม่น
ก็
เป็นประเด็นที่กำลังดังซะช่วงนี้ที่บ่าวไทยมาหลอกสาวลาว
อือฮึ เป็นสิ่ งที่แบบเราก็บ่คิดดอกว่ามันจะมาเขาเอิ้นว่า คล้ายๆกับเอาคืนกัน <chuckles> กลับไปกลับมาเนี่ยนะทุกคน
แม่น
ก็อยากให้ทุกคนได้แบบได้แสดงความคิดเห็นนำกันว่าสิ่งที่มันเกิดขึ้น กับเรื่องสาวลาวถูกหลอกเอา ถูกหนุ่มไทยเอาคำปลอมให้ทองคำปลอมให้นี่นะ ทุกคนมีความคิดเห็นอันใดก็คอมเมนต์กันเข้ามานะทุกคนแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาพูดคุยกันได้ลมกันได้อยู่ในคอมเมนต์นะ เพราะว่า อาจจะมีเรื่อยๆแหละเราพิมพ์ชื่อว่าอาจจะมีเรื่อยๆเพราะว่ามันยังมีหลายหลายคนเฮ็ดคลิปประมาณนี้อยู่นะ
แม่น
แต่ว่า เราก็บ่ได้โจมตีไผดอกแต่ว่าเบิ่งคอนเทนต์เขาเฮ็ดก็ค่อนข้างที่จะอื้อฮือ
อืมสมควร
<laughs> อยากว่าจั่งใดนะ
ที่จริงสำหรับเรื่องนี้นี่ซาโซคิดว่า มันก็เป็นเรื่องของเขาเจ้าสองคนหั้นแหละซั้นซะคันเว้าไปก็
อืมของคนสองคน
แม่น เพราะว่า ตรงแบบว่าอีว่าจั่งใดวะ
เราสิไปโทษแบบพวกอันเขาเฮ็ดคลิปหาคู่หาก็บ่ได้เจ้าของช่องเขาก็บ่ได้เพราะว่า
แม่นๆ แม่นๆ
หลักก็คือมันขึ้นกับคนสองคนที่ว่าเขาลมกัน
เพราะเขาเจ้าได้ลมกันเอง แชตกันลมกันเองเดะ
เพราะว่าไว้ใจกันไวโพดนะ
แม่นๆ
ต้องได้แบบมันต้องได้ใช้เวลาหั้นแหละทุกคน
นี่ภายใน1เดือนหั้นน่ะ
อือฮึ
แบบเอื้อยเพิ่นก็เปิดใจไวเกินไปหั้นน่ะ ที่จริงคันสำหรับสาวโสเองบ่น่าจะไวปานนั้นหั้นน่ะ
อือฮึ
อีกอย่างเราก็บ่ได้รู้เรื่องเขาเจ้าดีปานใดน่ะว่าเป็นคนแบบใดเป็นคนมาใดน่ะ
อืม
เราสิแบบไปให้ใจเขาเจ้าง่ายๆจั่งซั้น สาวลาวหั้นก็
ความรักมันต้องใช้เวลา
แม่น
นะทุกคนแต่นี่แบบจะเป็นคนเรื่องของคนสองคนนั่นแหละแต่ว่าเป็นหยังเราต้องออกมาเว้าก็เพราะว่าไปเห็นคอมเมนต์ส่วนหลายก็คือแบบเราอยากมาเว้าเรื่องคอมเมนต์หั้นแหละ
แม่นๆ แม่นๆเรื่องมุมมองของอัน
หลายๆช่อง
ที่เขาเจ้าคอมเมนต์มาแต่เทื่อว่า
อืมชาวลาวเหมารวมเลยเนี่ย
นี่มา แม่นเหมารวมแต่ว่าสาวลาว สาวลาว หลอกแหละเป็นสาวลาวก็มักเงินแหละ
หน้าเงิน
หรือว่ามักเงินของลาวบ่ซี้นะ
อืมแบบ
เออเห็นว่าบอกเลาซื้อคำซื้อหยังมาให้เลาแบบเลาบ่มีแล้วซื้อของปลอมมาให้แล้วอีมาเว้าเอาแม่นหยังหั้นนะ
อืม
ที่จริงแล้วตามไปเบิ่งก็เพิ่นก็บ่ได้ว่าอีเรียกร้องแต่ผู้บ่าวเต็มใจให้เองหั้นน่ะ
อือฮึ
จั่งใดก็เลยว่าอยากให้ทุกคนเบิ่งย้อนไปว่าที่จริงมันก็บ่มีแต่ว่าสาวลาวเดะทุกคน
ก็คือ ก็มีหลาย
ก็ควรบ่ถ้าจะเหมารวมแม่นแหละ
มีหลายบ่อนหลายบ้านหลายเมืองหลายประเทศ
แม่นๆ
มีหมดนะ
เพราะว่าสาวลาวจริงใจก็มีหลายทุกคน
หลายล้านเลยแหละ
แม่น
อันนั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งของ1% 2%
แม่นๆ ที่ว่าเราเห็นในโลกโซเชียลซื่อๆ
อืม อืม
แต่ว่าบางเทื่อมันเกิดเรื่องขึ้นมาแล้วทุกคนก็ไปตัดสินซื่อๆหั้นน่ะว่าสาวลาวเห็นแก่เงินน่ะหน้าเงินน่ะซี้นะมักแต่มักได้บ่อยากได้แต่เงินบ่ซี้หั้นน่ะหาความจริงใจบ่มีหั้นน่ะ
อือฮึ เออ อือฮึ
สิ่งมันก็บ่แม่นหมดทุกคนหั้นน่ะ
อะฮะนะทุกคนก็นั่นแหละคือสิ่งที่ว่าบ่าวพิมพ์กับสาวโสออกมาเว้ามื้อนี้ก็คือเรื่องของสาวลาวถูกหลอกเอาคำปลอมหนุ่มไทยเอาคำปลอมให้แต่ว่าสิ่งที่ว่าเรามาเว้านี่เราบ่ได้เจาะจงว่าเป็นหมดทุกคนอันนี้เป็นเฉพาะเคสที่ว่ามันเคสที่ว่าเกิดขึ้น ในปัจจุบันนี้แหละกับ
แม่นๆ
ทุกคนได้เห็นคลิปมันแหละนะ เพราะว่าเป็นบางคนเท่านั้นทั้งหญิงทั้งชายแหละทุกคนนะมีทั้งคนดีคนชั่วขนาดคนเราเกิดมามีเพศหญิงเพศชายก็ยังแบบมีเพศที่2ที่3ตามมาเลยนะ
แม่น
ประมาณนั้นทุกคนอยากให้ทุกคนแบบคอมเมนต์แล้วก็บ่ต้องอินกับคลิปพวกนั้นหลายพี่น้องบ่ต้องอินกับคอนเทนต์หลายนะก็แบบเบิ่งเป็นเรื่องบันเทิงนะบางคนก็แบบโอ้โฮแบบดราม่าอย่างหนักคอมเมนต์แบบจริงจังจนเกินไปหั้นนะเขาเอิ้นอินกับคลิปอินกับคอนเทนต์
แม่นๆ
นะทุกคนอะสาวโสก็สุดท้ายก็ฝากได้
ฝาก FC ทุกคนเบิ่งคลิปของบ่าวพิมพ์กับสาวโสเด้อทุกคนแล้วก็เบิ่งโฆษณาให้แด่เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้บ่าวพิมพ์กับสาวโสได้มีแรงเฮ็ดคลิปต่อไปหั้นน่ะ
อือฮึ มื้อนี้ก็พวกเราสองคนก็ <coughs> ขอขอบใจขอบพระคุณทุกคนหลายๆที่ว่าเข้ามาชมคลิปเด้อแล้วก็ช่วยกดติดตาม ที่สำคัญบ่กดข้ามโฆษณาก็ขอขอบพระคุณหลายๆพี่น้องขอบพระคุณหลายๆ มื้อนี้ก็บ่าวพิมพ์กับสาวโสก็
ขอบใจหมดทุกคน
มื้อนี้บ่าวพิมพ์กับสาวโสก็ต้องขอลาไปก่อนเพราะว่า แดดเริ่มนำมาแล้วพี่น้องตอนนี้ก็อากาศร้อนๆนะ
อืม
อะขอบพระคุณทุกคนหลายๆเด้อทุกคนที่ว่าเข้ามาชมคลิป